นะ ทัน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  ทัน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  fail เลยครับผม โอเค อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับจตุพลในรายการแนะนำเกมใหม่ไม่ใหม่นะครับ เกมนี้นานแล้วนะครับผมก็เล่นได้นานแล้วพอสมควรนะครับผม ชื่อเกมว่าคือ crazy bomb นะครับ บ้าระเบิดระเบิดบ้านะครับนะ แปลไปแปลมาผมนี่บ้าเลยนะหมุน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  ครับผมนี่เนี่ยตัวผมกระเป๋าผมนะฮะผมเล่นได้ประมาณ20 วันนะครับผมอาวุธผมบวก10นะครับปีกบวก7แหวนบวก4แล้วชุดบวก9นะครับผมนะ ก็แนะนำเกมนี้ครับสนุกครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักตาหนึ่งฮะตาหนึ่งตาหนึ่งนะฮะ เน็ตอาจจะช้าช้าบ้างนะฮะ ช้าพอสมควรไม่บ้างนะช้ามากนะครับผมนะ จะเล่นให้ดูฮะ ตัวผมไม่หดหรอกครับนะ ผมอยู่อนุบาลหมีน้อยนะฮะกีดอะไรไม่รู้นะฮะผมเข้าไปมั่วๆ นะครับ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับผมนะ เกมนี้ผมชอบเล่นนะครับผมเล่นชอบเล่นเลยอยากให้ทุกคนเล่นนะครับผมนะ เป็นเกมที่สนุกพอสมควร นะครับผมนะ เวลผม35นะครับ ตอนนี้35อยู่นะ ถือว่ากาก <laughs> ลองเล่นมาเล่นนะฮะผมยังไม่มีลูกศิษย์นะ ก็มาเป็นศิษย์ได้นะครับผม ก็ EP หน้าๆผมอาจจะทำการตีบวกก็ได้นะครับผมนะ ถ้าผมว่างนะฮะ ถ้าผมว่างช่วงนี้ได้คอมมาใหม่ฮะ เพิ่งโหลดโปรแกรมมาใหม่ นะครับ Windows ผมใช้ตอนนี้ผมใช้ Windows 10 อยู่นะฮะ เป็นลง Windows มาใหม่นะครับทำให้อาจจะไม่ลงคลิปบ้างช่วงนี้ก็ต้องขออภัย นะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ กากๆนะครับผม เกินนะ <laughs> กดไปเยอะฮะเกินแน่นอนนะฮะ ก็นะครับ ผมก็ เล่นมาใหม่นะฮะเล่นใหม่ๆนะก็ เล่นได้ประมาณ20วันเกือบเดือนแต่ก็ไม่ถึงนะครับนะก็ฝีมือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเท่าที่เห็นมานะ ยังเดาทางก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับผมนะเนี่ยเขายิงผมเกือบโดนนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยโดนแล้วครับผมนะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะเวลขึ้นง่ายพอสมควรก็เล่นไม่กี่วันนะเวลก็ถึง36 35กันแล้วนะครับ เวลสูงสุดในเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับคือ51นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเซิร์ฟผมนะครับผม ตายซะเถอะ <laughs> เมื่อกี้เกินใช่ไหมนี่ถ้าจะไม่เกินแล้วฮะ เกินไม่เกินนะผมนะ โจะโจะอ่ะง่ายๆครับผมนะเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะคล้ายกับ BOMZ Boom นะฮะในคอมพิวเตอร์ที่เขาเล่นกันฮิตกันใน สมัยก่อนนะฮะตอนนี้ก็มาลงในคอมนะชื่อว่า crazy bomb นะครับผมเป็นเกมที่สนุกนะครับผม โดนไหมเกือบโอ้ยเดี๋ยวโดนเลยฮะ bye bye ฮะตายแน่นอนตานี้นะครับ bye ฮะ ตายแน่นอนนะครับผมเจอถ้าไม่ตายผมไป บวก10ครับอาวุธบวก10ฮะอย่าลืมนะบวก10นะครับผม bye bye กาย bye bye นะครับผมเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับผมนะ สนุกสนุกนะเพลินๆไปไม่ต้องเครียดนะครับผมนะ ก็นะฮะ วันนี้มาแนะนำเกม